อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องการใช้ถุงยางอนามัยค่ะ ว่าในการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยถ้าใช้ถุงยางอนามัยจะช่วยให้มีความสุขมากกว่าการไม่ใช้หรือไม่นะคะ แล้วถามมาอีกค่ะว่าถ้าใส่ถุงยางสองชั้นอันนี้รู้สึกจะถามมาบ่อยนะคะ เรื่องใช้ถุงยางอนามัยสองชั้น จะทำให้ทำได้นานขึ้น อันนี้จริงไหมคะ
การใช้ถุงยางอนามัยเกี่ยวกับความสุขทางเพศเนี่ยครับมันมีความเข้าใจผิดทั้งสองประการ ก็คือจะมีคนกลุ่มหนึ่งเข้าใจว่าถ้าใช้ถุงยางอนามัยแล้วจะไม่เหมือนเนื้อสัมผัสเนื้อจริง ๆ อันนี้ก็เข้าใจผิดนะครับเพราะพวกนี้ก็จะไม่ยอมใช้เพราะความเข้าใจผิดตัวนี้ ทั้งที่จริงแล้วถุงยางอนามัยเนี่ยมันบางบาง ศูนย์จุดศูนย์ เท่าไหร่มิลลิเมตรเนี่ยนะครับ ซึ่งปรากฏว่ามันไม่ได้มีผลต่อความรู้สึกนะครับนะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็ประเภทหนึ่ง อีกประเภทหนึ่งก็เข้าใจว่าเออถ้าใช้ถุงยางอนามัยแล้วจะทำให้มีเพศสัมพันธ์ได้นานขึ้นนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใช้สองชั้นนี่คงจะมีความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าความหนาแล้วก็ช่องว่างระหว่างถุงยางอนามัยเนี่ยคงจะช่วยทำให้ไอ้ลดความรู้สึกไวที่เอ่อปลายบริเวณปลายของอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คงจะจริง เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเขาจะหวังว่าใช้ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะเอ่อ อาจจะจริงจากประสบการณ์ได้ แต่ว่าเขาควรจะดูปัจจัยตัวอื่นด้วย คราวนี้ตรงที่จุดที่บอกว่าเพื่อจะทำให้ได้นานๆเนี่ย อันนี้เนี่ยเอ่อถ้าถามบอกว่าถุงยางสองชั้นทำให้นานได้จริงไหมเนี่ย โดยทางหลักวิชาการมันก็คงจะจริง แต่ว่าเราต้องถามว่านานเนี่ยเพื่ออะไร
อ่า
นะ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเพศสัมพันธ์เนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็คือจุดหมายสำคัญก็คือว่าเป็นรูปแบบของความรักที่ใกล้ชิดและที่สุดที่คนพึงคนสองคนจะพึงมีต่อกันได้
ครับ
แล้วก็บรรลุการมีความสุขทางเพศร่วมกันเนี่ยสองตัวนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ความว่านานไม่นานเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราได้อย่างสมมติในช่วงของที่เราโอ้ลมหรือว่ามีสัมผัสเอ่อโอบกอดกันเนี่ยนาน
ครับ
แล้วก็เพียงพอที่ทำให้ฝ่ายหญิงเขามีความสุขทางเพศได้โดยไม่เป็นอารมณ์ค้าง อย่างนี้มันก็ถือว่าโอเค
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นการนานของของแต่ละคนมันอาจจะไม่มีเวลาที่แบบตายตัวนะ
เข้าใจ
หนึ่งนาทีสองนาทีหรือสามนาทีหรือห้านาทีเนี่ยมันก็อยู่ในช่วงปกติหมด
ครับ
นะครับ มันก็แล้วแต่ว่าใครจะ สามารถที่จะบรรลุถึงสองข้อที่เราว่าได้
ถ้าเป็นเวลาแห่งคุณค่าไม่นานนะ
ครับ
เผลอๆไม่พอซะด้วยซ้ำ